ผมมาจับโกหก คนเขียนหนังสือ Bitcoin Standard ครับ
ข้อมูลจากเซฟดีน อามุส ผู้เขียนหนังสือ The Bitcoin Standard ได้บอกเอาไว้ว่าการคำนวณ Inflation หรือค่าเงินเฟ้อในยุคใหม่นี้ เมื่อถ่วงกับค่าเงินดอลลาร์แล้วนั้น ตลอด สิบ ปีล่าสุดที่ผ่านมา ทั่วโลกจะมีค่าเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งตัวเลขนี้มันเท่ากับอัตราการเติบโตในดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ตลอด สิบ ปีล่าสุดนั้น ก็มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเช่นเดียวกัน นั่นเท่ากับว่าลงทุนในตลาดหุ้นก็แค่เสมอตัวกับค่าเงินเฟ้อที่รุนแรงในยุคปัจจุบัน
ในความเป็นจริงแล้วไม่มีการขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะครับ ดูข้อมูลที่ผมแสดงต่อไปนะครับ แต่เขาอาจจะไม่เชื่อ แต่ลองนึกดูด้วยสามัญสำนึกนะครับ ถ้าเงินเฟ้อขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ผู้คนคงเกิดกลียุคแล้วครับ อันนี้มั่วชัดเจนครับ
ลองดูดัชนีอย่าง Case-Shiller Index ที่เป็นดัชนีการปรับราคาขึ้นของราคาบ้านในสหรัฐ ก็จะพบว่ามันสูงขึ้นเฉลี่ยปีละ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างในประเทศแคนาดา ราคาบ้านปรับตัวสูงขึ้นเฉลี่ยปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยังมีการบอกอีกนะครับว่าราคาบ้านในอเมริกาเพิ่มขึ้นปีละ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมเกี่ยวข้องกับเรื่องราคาที่อยู่อาศัยในสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดเลยนะครับ ไม่มีแล้วครับ นี่เป็นความมั่วชัดๆครับ ไม่รู้ตีความตัวเลขยังไงจากสถิติ คนเขียนหนังสือและคนเอามาเล่าต่อ บางทีอาจจะหยิบข้อมูลที่อาจจะจงใจหรือไม่จงใจให้เกิดความบิดเบือนทำให้เห็นว่าเงินเฟ้อมหาศาลต้องสนับสนุนบิตคอยน์อันนี้เราต้องไตร่ตรองให้ดีๆนะครับ ก่อนจะไปเชื่อพวกนี้